ทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศสวยงามดี เขาสุดยอดพี่น้อง ว้าวครั้งแรกเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สองฝั่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ว่าจุนก็อยู่ที่ สถานี MRT วัดมังกรเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ซึ่งว่าบ่าวจุนก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพา FC ทุกท่านไปชมวัดมังกรเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าบ่าวจุนก็ยังบ่ทันเคยไปวัดมังกรจักเทื่อเนาะตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยเนาะมื้อนี้บ่าวจุนก็ได้มีโอกาสได้หยุดงานเนาะพี่น้องเฮาก็สิพา FC ทุกๆท่านเดินชมบรรยากาศรอบๆสถานี วัดมังกรเลยเนาะพี่น้องหลังจากนั้นบ่าวคำจุนก็จะพาไปชม วัดมังกรเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นครั้งแรกของบ่าวคำจุนคือกันเนาะ เฮาก็สิไปถือหรือบ่เนาะซึ่งว่า บ่าวคำจุนก็เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า MRT เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่ เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนก็สิออกจากสถานีเนาะพี่น้อง วัดมังกรกับทางออก3เนาะ นี่ระหว่างทางออกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาชานชาลา ทางออกของรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจุนก็ออกมาจากภายในสถานีรถไฟฟ้า เป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไป ด้านบนของ สถานีเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็มีทั้งบันไดเลื่อนแล้วก็จะมี ลิฟต์ให้บริการเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเราสิไปวัดมังกรเราก็ออกทางออก3เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นชานชาลารถไฟที่ลงเลิกไปดีเนาะพี่น้อง ก็ มากับจุนก็ว่าคอยอีหลี <laughs> นี่ขึ้นมาด้านบนแล้วเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็จะบอกทางออก3ไปวัดมังกรเนาะ เนาะ นี่เนาะพี่น้องเดินออกมาทะลุ ด้านนอกกะ ฝนกำลังหยุดพอดี <laughs> เป็นถนนเจริญกรุง 21 เนาะ
เยาวราชซอย14ค่ะ
ออก หลังจากที่ออกจากสถานีวัดมัง สถานีรถไฟ MRT วัดมังกรเนาะพี่น้องเราก็จะเลี้ยวขวาออกมาเลยเนาะ เดี๋ยว เดินตรงไปเรื่อยๆประมาณ ซึ่งว่าบ่าวคุณจูนก็มาครั้งแรกคือกันเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิไปถึงหรือบ่ นี่เนาะ โอ้นี่ไงวัดมังกร นี่เนาะพี่น้อง เจอแล้ว เนาะ ก็อยู่ใกล้ๆกันกับโทษครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันกับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้อง เนาะ ก็เดินออกจากสถานีมา ก็เลี้ยวซ้ายมาเลยเลี้ยวขวาออกมาเลยเนาะพี่น้องก็จะเห็นพอดีเนาะเดินมาประมาณ50 เมตร นี่สวยงามหลาย เป็นครั้งแรกของ <laughs> ป้าตะ อันนี้น่าจะเป็นทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเพิ่นเฮ็ดสวยงามอีหลี อื้อหือเขาสุดยอดพี่น้อง ว้าวครั้งแรกของบ่าวคำจุน มาบ่เสียเที่ยวเลยพี่น้อง <laughs> บ่าวคำจุนมามื้อนี้แบบว่ามาบ่เสียเที่ยวเลยเนาะเป็นครั้งแรกก็ดี จึงว่านี่บรรยากาศ เพิ่นก็จะมีป้ายลูกศรบอก ทางไปเขาวัดมังกร มีแอลกอฮอล์ ทุกมุมเลยเนาะพี่น้องนี่ <laughs> สวยงามสวยงาม สวยงามตลอดทาง ว้าว เนาะ
มันก็ไม่ทางการมากเลย
ที่นี่เมืองจีนเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนพาพี่น้องมาเที่ยวเมืองจีนว่าซั่น อื้อหือ ถ้าบ่ถามทางนี่มาบ่ถึกเด้อพี่น้องเอ้ย ลึกลับพอสมควร นี่ ทางเข้าทางเข้าหาทางเข้ายังบ่เจอเด้อพี่น้อง เนาะ อู้เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวมาผมจะมาชมด้านนี้กันเนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอด สวยงามตลอดทางไป เดี๋ยวบางจุนสิพาเขาไป กราบไหว้ สุดยอดเลยพี่น้อง ยอด นี่ข้างหลัง ไป เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ถูกมา ไปกราบไหว้นำกัน พี่น้อง บอกเลยว่าพี่น้องเข้ามาข้างในเลยสุดยอดเลยเนาะ พี่น้องอย่าห้ามฝาดเด้อมาเที่ยวเยาวราชมากราบไหว้ อยู่ที่วัดมังกรเด้อพี่น้องเนาะ สวยงามหลายพี่น้อง อากาศ ไปพี่น้องเดี๋ยวบางจุนสิพาเดินชมรอบๆบรรยากาศแถวนี้เนาะ บอกเลยว่าเขามาวัดแห่งนี้ สวยงามอีหลี เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศภายในวัดมังกรเนาะพี่น้อง สวยงามหลาย เดี๋ยวว่าจนกสิพาเดินออกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ เนาะ อยู่ด้านหลัง เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจุนกะเดินออกมาจาก วัดมังกรแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวจุนสิพา ฝนตกแล้วก็แดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจุนเดินพาเดินชมย่านนี้ก่อนเนาะพี่น้องบ่าวจุนแนมเข้ามาคือคึกคืนดีเนาะ ก็ ย่านนี้ก็ตรงกันข้ามกับ สถานี MRT วัดมังกรเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนมาเมืองไทยหลายปีแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่เคยเข้าไปวัดมังกรจักเทื่อเนาะ มามื้อนี้มีโอกาสได้เข้าไปว่ะ <laughs> แต่ว่ามาเยาวราชบ่อยอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮายังบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ มื้อนี้เป็นมื้อแรกมื้อหน้าสิพาน้องตะวันมาเตือนอีกว่า มีศาลเจ้าพ่อกวนอิมเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นกระเพาะปลาเนาะพี่น้องร้านกระเพาะปลา สุดยอดเลยร้าน คนเยอะ คนหลายดี แถวนี้คือแบบว่าคึกคืนตลอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอันนี้จะเป็นร้านทอง ร้านทองเนาะพี่น้อง ถ้าว่าท่านผู้ชมที่อยากมาเที่ยวก็นั่งรถสาย8มาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถนนเยาวราช นี่ ซิมซิมซิม เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ออกมาจากวัดมังกรเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องกินข้าวมันไก่กับกาแฟแก้วหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำจุนก็เดินทั่ว ถนนเยาวราชเลยเนาะ ก็คลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะที่คอยสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง ก็สำหรับ EP นี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำจุนก็จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อเนาะ